ไปไปหนีไป ดูก่อน เลย
โค้ดกล่องทองแล้วนะ
เราขับผ่านเลสโซนไป
อืมโอ้ยลองทอง
ฝ่าฝ่าเลโซนด้วย
เอาให้เลยแป๊บเดียว
พี่เราต้องผ่าเลสโซน
เอาไปใช้แล้วก็บอกด้วยนะคนก็จะได้รู้
ว้าวมันเลี้ยวยากอ่ะเนี่ยพี่เลย พี่ตื่นเต้นไหม
โอ้ยเฮีย อย่างกับหนังสงคราม โอ้อาอา
อ้าวเฮ้ย
อะไรกันนะทำอะไรกันนะ
บันเทิงเนาะพรุ่งนี้ซื้อแม่งดีกว่าเดี๋ยวโดนไซโคมมากเรื่องมันหน้า
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
พี่จอด
อุ้ยอุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นั่นแหละต้นไม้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 เลยต้นไม้เลย
พี่ผมล้มพี่จะยิงผมไหม นั่นแหละพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว หิวไม่ได้หิวไม่ได้ต้องยิงก่อน ตาย
จบ
ไม่จอด